หมออีแดงคำแรงพี่บอกพี่มา โอ้สะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดง พี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดง เรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอ ลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับที่เคารพรักสุขุสุขคนครับ ที่กำลังรับชมรับฟังผ่านช่องวิทูรย์สายจ๊วดเพชรลำเพลินครับ กับบรรยากาศอยู่ที่ ตลาดโรงสีบางวัว อำเภอบางปะกงครับ กับบรรยากาศมื้อนี้ on tour ครั้งที่หนึ่ง เอ้อ อิหยังนะ เดี๋ยว เอา มาเลย
ว่าเดี๋ยวเปียวผูกนอน
มากับสายฝนหรือมากับหยัง
บ่ว่าแต่สายฝนแล้วครับ ผู้ใดก็ปักตะไคร้บ่อยู่ดอกหน้าฝน
มากับ พายุ มารถหยัง
มารถบัสครับ
เอ้า บ่ได้มากับพ่อตัวติ
ได้
พ่อลอย
บ่
<laughs> พ่อลอยไปไส
บ่มีเงินเติมน้ำมันซอยเพิ่นดอก งานมื้อละ 500 เติม
เอ้า มื้อละ คือว่ามันมันไล่อยู่ตัว
โอ้ มันก็บ่ได้มันซุมื้อปานนั้นดอกพ่อ
เนี่ย
ครับ
โอ้ย ไสปูอยู่ไส
ที่ไปเอาปูอยู่ทั้งรถบัสมาผูกนอนทั้งรถหกล้อ
เอายามเขาเลื่อนรถเด้
เอาเลื่อนรถได้ไหม คันนั้นเขาสิเบิดแล้วไหม
พุ่น พุ่นต้นไม้ไหม
ฮะ
ดึงใส่กันพุ่นไหม
โอ้ยเนาะ
ไป เอาคือไปให้รถบัสเพิ่นมันจอดข้างหลัง
เอารถบัสเขาไก่ปลั๊กไฟเขาเสียบไฟ
อ๋อ นี่ปลั๊กไฟไหม บอกเขาตัวมีทุกต้นตัวนั้นน่ะ พุ่น มีเบิดตัวนั้นน่ะ โอ้ ตลกดังเลย ซิกเมียง กับบรรยากาศพี่น้อง หน้างานฝนก็ตกไปแล้วครับ ร่มรื่น ร่มรื่น ทีมงานก็กำลังเนี่ยตั้งเวทีได้ ประมาณ 50% แล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงกว่าบ่ครับ คิดว่า เอาเปิดไฟให้ยังอะ <laughs> เปิดไฟยัง จะเปิดไฟให้ยังน่ะ บรรยากาศออนทัวร์ครั้งแรก ซีซั่น 3 ฤดูกาลที่ 3 พี่น้อง คุณพี่น้อง ตรงข้ามก็จะเป็นตลาดท่าสะอานบางวัวครับ เนี่ย ตรงข้ามกับกสิกรไทย ถนนบางนาตราดครับ ขวามือก็สิไปชลบุรี ซ้ายมือก็สิไปบางนาครับ บอบบี้ เชือก ครับ โอ้ยนั่น นี่ครับ นี่นะ เอ้าบ่มีปลั๊กไฟมีตัวน่ะสวัสดีครับ บ่ เทียบคือเบา มันมีปลั๊กไฟทุกต้น
เดี๋ยวเพื่อนแล้วกัน วันนี้ใช่ไม่ได้
เตี้ย
รอเหรอครับ
โอ้แม่ครัว แม่ครัวเหยอะ แม่ครัวเหยอะ โอ้เป็นแต่แซ่บเนี่ย พี่น้องบรรยากาศดีครับ ครับ ขับรถหกล้อให้พี่ใหญ่ไทย
โอ้ยหนีแน่
เราถึงกิมเราอยู่ผู้เดียวบ่กล้ามาผู้เดียวมัน
เอาอัน นี่ตลาด
มีทางหน้าไหม ฝั่งนู้นก็มีท่าสะอาดมีปิกอัพไหม เรือหลายบ่ล่ะ เอาเดี๋ยวสิเบิ่งให้ เดี๋ยวให้คลิปก่อน ครับบรรยากาศ นี่ได้ถามเขาดิ อัน ถามจักหน่อยก่อน เนี่ยเดี๋ยวถาม บ่ถามเขา ไอ้ ร้านแก๊สทางหน้านี่อยู่ไกลบ่ มีที่เปลี่ยนแก๊สไหม สั่งให้แน่มันยัง รู้จักบ่ เห็นบ่ทางนู้นเหรอ
มีน้ำแข็งไหมอยู่ร้าน
พูด เพิ่นแหละเพิ่น <laughs> บ่ได้อยากได้ถามน้ำแข็งนี่มีแฟน นี่นะ นี่นะ ประมาณ 50% สถานที่บรรยากาศ จุคนได้หลายกันครับพี่น้อง เอาให้เบิ่งบรรยากาศโดยรวมครับ มา เอา เป็นไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฮะ ตลาดโรงสีบางวัว บางวัว
บางแม่
บางงัวนี่งัวเฮานี่แหละ ตรงข้ามกันตลาดท่าสะอานเนี่ย ทั้งพีเป็นท่าสะอานเนี่ย
โรงสี สด โรงสีสดใสลูกโมทอง
<laughs>
รักจางที่บางปะกง
นี่เป็นไงเออเขาว่าดีแท้
เอาก็แม่นได้เนาะ
โอ้ว่าดีแท้ โอ้
ไผ่พะวงลงเป้าได้ก็
มาหอดจากโมงเมื่อคืน มาหอดจากโมง
ตีหนึ่งกว่า
โอ้เหยียบจำดำเลยตัวนี้
มาดิเอาถามพ่อมึงนั่นผมไม่ได้เรียนเร็วผมดาวทะเบียนอยู่
มากับไผ
ก็มันพ่อบน
บ่
แม่น
เอ้า
มาเนี่ย
หวัดดีนายก
บอกเลย
ครับ
จุดปักจุดทูปตะไคร้ด้วยดิ
ป้าเนี่ยกระทู้มาสองเดือนที่ให้ไปนอนบ้าน
ได้ได้ <laughs> ไปแล้วดิเปิดแล้วดิ
ป้าเด็ก
ว่าจะแวะกระบินว่าจะมากินข้าวที่กระบิน
ป้าเด็กก็จะไปนอนบ้านก็เลยว่ารถไง
ไม่แวะผ่านไหมมาเส้นครับ
พี่พักไหม
ป้าเด็กแม่เลยอยากไปนอนบ้าน
ผมจอ ด จอดอยู่กระบิน
เจ็บ
2 ชั่วโมงเกับ 3ชั่วโมง
มาคันนี้เหรอวันนี้มาคันนี้เหรอ
นี่
เอ้าไม่ได้มากับไอ้เสี่ยวเหรอ
เราคนมาชวนได้
พอดี ขับ หกล้อให้พี่ภัยเขา
อ๋อพี่ทูนเป็นคนขับหกล้อ
ใช่เขาขับไม่
คนไม่เคยขับเพิ่งขับได้ว่ะให้ได้นอนเลยวะ จดจดจดเก่งเก่งเก่ง เอา
<laughs> นายก
โอเคครับเดินให้คลิปแล้วไปเรื่อยอันนี้คลิปนะครับอันนี้ไลฟ์สดคลิป
ครับ
หมาตัวนึง
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปก่อน
เอาไปเผาแล้ว
สวัสดีครับพี่ไฟครับ ขอนะครับรอนะครับ
ป้าเด็กกับชวนไปนอนบ้านเมื่อคืนเลยว่าไป
อ๋อ
มันรถใหญ่แล้วผมว่าอยากเข้าไป
แมน
อยากเข้างานผมคืนเลย
ดีดี เดี๋ยวมื้ออื่นยัง ไปมันอยู่ใกล้ๆกันแหละ
เออแล้ววายโย แล้วมันเรายังไปไม่แก่ก็
คืนนี้นี่
เขา เออป้าก็เข้าใจอยู่รถผมมันรถใหญ่อยากเข้างานเลยอย่างนี้สิ
แมนแมน
ก็เห็นไปนอนบ้านเหมือนเราพามา
เอาวัดไว้นี่
นะ
วัดไปนี่
ไปแล้วพอแล้ว
แม่นบ่ล่ะ คือห่างแท้
เขาวัดแล้ว
ผู้ใดเป็นคนวัดให้
บ่แห้งดอก
คือบ่เอานางหลาดมาตั้งจะคูณหนึ่งก่อน
ตาแล้ว
โอ้ เป็นได
มันเกิดมีผู้สาวมาหับตัว
โอ้บ่ธรรมดาคนว้อยเพชรลำเพลินนี่แต่ละคนเนี่ยนะ
นี่ผู้สาวมาหับ
มึงนึงเนี่ยพุ่นเนี่ยพุ่นนึง <laughs> บ่ธรรมดา มัดลวดกับมัดให้อยู่แน่ว่าแม่เขาย่างรอบเดียวหลุดปุ๊ดแม่ พญาชัย <laughs> พญาชัย สายกิน
นี่แล้ว แม่โดน
ครับ
แม่ก็พอกูสิ
อ๋อครับครับเดี๋ยวครับ
ที่ระเบียบเขาเนี่ย
ครับครับ
แล้วก็มางาน
เหยียบจำดำเลยบ้างนี่ครับรถ
เอาไม่ได้แล่นเร็วถามเขาเบิ่งไหม
เอ๊ะอย่างไรน่ะ ครับตลาดครับทะลุ ไอพี่ต่อ บรรยากาศบรรยากาศหลังเวที โอ้อะตะมะโอ้ โอ้เกือบหงายท้อง <laughs> นี่ครับผู้อยู่เบื้องหลัง ผมผ่านมาเบิดแล้วครับ <laughs> ยามงานหลายๆก็ได้ซอยคือเก่าครับ อันนี้แค่เริ่มต้น เดี๋ยวยามหลายๆยามติดกัน ก็สิได้ซอยคือเก่าครับ โอ้ย เอา 50% แล้วครับ 10 โมงกว่า พี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกล เตรียมโตเดิมแรงครับ หมอลำเพชรลำเพลิน มาพ้อกันครับ เอ้า มากับลูกสาวติ เอารถมาเองบ่ บ่ นั่งมาจักคนล่ะ
มาสามคน
เอา ครับ
นี่ผมนอนอยู่นี่รีสอร์ท
ครับ โอ้ อันนี้เรือ โอ้ นี่ ขอเลขเด็ดนะ นี่ครับ โอ้ย เขาเอิ้นแม่ย่านางเรือบ่ครับ สาธุ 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 ให้โชคให้หมานเด้อ ใส่ละ สาธุ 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 เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ตรงนี้ครับ แม่ย่านาง โอ้ ให้โชคให้หมานเด้อครับ ถูกหวยรวยเบอร์ ร่ำรวยร่ำรวย มีการมีงาน เงินไหลกองทองไหลมา นี่พี่น้อง สาธุ สาธุเด้อ แม่ย่านางครับ สาธุ สาธุ ครับ ถ้าหมานมีเงินมีทองสิมาแก้บนครับ สาธุ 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 เนี่ยครับ บรรยากาศพี่น้อง ก็คือเรือแม่ย่านาง มีชุดสวยๆ ครับ ถ้าเกิดให้โชคให้ลาภก็สิอยู่ดีกินดีก็สิมาแก้บนครับ ซื้อชุดงามๆ ให้ครับ ก็จะเป็นทางเข้าฝั่งนี้ครับ บางนาตราดครับ เข้าได้สองทางครับ มองเห็น โทเวย์ บางนาตราดชลบุรี ครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะว่ากันเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผ่านช่องวิทูรย์สายจ๊วดเพชรลำเพลินครับ เป็นช่องใหม่ครับ เป็นช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามนะครับ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป สวัสดีครับ